สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพรจะมาสอนวิธีการทำ playlist นะคะเพื่อที่จะเพิ่มยอดวิวให้เรานะคะ เพราะว่าบางคนช่อง YouTube จะมีการทำเรื่องราวหลายๆแบบเข้าไปนะคะ อาจจะปะปนกันไป เราต้องมาสร้าง playlist แยกเป็นเรื่องๆค่ะ เพื่อที่จะ แยกผู้ชมว่าเขาสนใจแต่ละเรื่องเขาจะค่อยเลือก เขาจะได้เลือกเข้าไปดูเป็นเรื่องๆไปค่ะ จะได้ไม่สับสนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราโหลดวิดีโอลง YouTube เราแล้วนะคะ ไปที่ช่องของตัวเองค่ะ แล้วก็ไปแก้ไขวิดีโอ แล้วก็ไปที่บันทึกลง playlist ถ้าใครยังไม่มีเราก็เพิ่มเข้าไปใหม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ หัวข้อ เลือกตั้งชื่อที่มันเข้ากับคลิปของเราค่ะ อันนี้พรก็จะทำเป็นชื่อทริคง่ายๆในการทำ YouTube ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาตั้งความเป็นส่วนตัวนะคะ เป็นสาธารณะค่ะ จากนั้นเราก็ไปดูที่ playlist ของเราค่ะ แล้วก็มันก็จะขึ้นมามีวิดีโอเดียวนะคะ เพราะเราเพิ่งทำเนาะ ของพรก็จะมี playlist ค่อนข้างเยอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนทำกันได้ไหม บอกเลยว่าง่ายมากแล้วก็จะเป็นการเพิ่มวิวของเรา แล้วก็ผู้ที่จะเข้ามาดูจะได้ไม่ รำคาญแล้วก็เปิดไปดูอย่างอื่นนะคะ เราจะได้มี playlist แต่ละอันเรียงให้เขาดูเพื่อความเพลิดเพลินของผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย